ดีสบายดีหมดทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kanya YouTuber วันนี้ข้อยจะมารีวิวเว็บไซต์ชื่อว่า LitecoinBits เนาะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะทุกคน ถ้าว่าทุกคนกดลิงก์เข้ามา อ่า ลิงก์นี้จะอยู่กล่องคอมเมนต์แล้วก็อยู่กล่องวิดีโอเนาะทุกคน โอเค หน้าตาแบบนี้เลยเนาะ ตัวนี้แม่นอ่าคนที่เขาเจ้าถอนเนาะ เป็นเหรียญของกระเป๋าอ่า Litecoin เนาะอ่าตัวนี้มันบิตมันเป็นเหรียญของอันเว็บไซต์เนาะแล้วมามาแตกเป็น Litecoin เนาะสมมุติว่า สามหมื่น บิตเนาะเท่ากับ สามหมื่น Litecoin เนาะโอเค นี่คือกระเป๋าของอ่ากระเจ้าจิมาลินเนาะมันถอนได้จริงเนาะทุกคน เห็นบ่ถึงประวัติประวัติการถอนกระเจ้าเนาะเดือนเก้าเนาะโอเค มีคนถอนฮอดแสนก็มีนะทุกคน โอเคสามแสนก็มี ถือว่าจ่ายจริงนะเว็บนี้เนาะโอเค ไปเบิ่งวิธีสมัครกันเลย วิธีสมัครก็คือสามขีดเนาะแล้วเข้าไปที่ sign up อ่าใส่ชื่อเนาะใส่ชื่อหยังก็ได้ และและนี่แม่นอ่าอีเมลเนาะแล้วก็ใส่ password แล้วก็บวกเพศเนาะเอาเป็นเพศหยังเนาะโอเค เพศชายเพศหญิง อันนี้มันให้มาเลยเนาะเพราะว่าเราอยู่ประเทศลาวเนาะแล้วก็แค่ captcha แล้วก็ติ๊กอยู่นี่เนาะแล้วกด register เนาะเราสมัครปุ๊บแล้วก็เราเข้าไปล็อกอินเลยเนาะนี่เนาะทุกคนเข้าไปเราใส่ชื่ออีเมลเนาะใส่ password แล้วก็แก้ captcha แล้วก็ติ๊กแล้วก็ล็อกอินเนาะโอเคเราเข้ามาล็อกอินแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้เนาะ LitecoinBits ตัวนี้แม่นอ่าคะแนนของของเราเนาะเคลมเนาะได้ ห้าพันสี่ร้อย บิตเนาะเท่ากับ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ Litecoin เนาะโอเค ตัวนี้แม่นอันถ้าว่าเราเคลมเหรียญหลายฮอดเลเวลสองเลเวลสองเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะวิธีวิธีกดกดถอนเนาะเห็นบ่ทุกคนถ้าว่าเราเคลมได้ห้าสิบครั้งฮอดฮอดฮอดห้าสิบครั้งเนาะมันจะสามารถปลดล็อกเราถอนได้เนาะโอเค หวังว่าทุกคนเข้าใจเนาะวิธีวิธีการเคลมคือเลื่อนลงมาเลยอ่าเห็นว่าทุกคนนี่แม่นตัวเลขเนาะมันเป็น lucky number เนาะถ้าว่าถึกอ่าแปด แปดหมื่นสี่พันเราจะได้หนึ่งร้อยบิตเนาะจนฮอดอ่า เลข number เก้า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  เนาะเราจะได้แจ็คพอตเนาะหนึ่ง หนึ่งแสนสูงสุดเนาะหนึ่งแสนบิตหนึ่งแสนบิตเท่ากับหนึ่ง หนึ่งแสน Litecoin เนาะโอเค แล้วไปเบิ่งวิธีการใช้งานนะเนาะมีแต่เรากดอ่า reCAPTCHA เนาะแล้วกด Roll and Win เนาะกดเข้าไปเลยมาลุ้นนำกันว่าสิได้หยังแปดสิบหกเนาะเลข number แปดสิบหกเขาจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบมันอยู่ในนี่เลยเนาะทุกคนเนาะแปดสิบห้า แปดหมื่นห้าเนาะเลข number จนฮอดแปดหมื่นเก้าเก้าเก้าเนาะเราได้หนึ่งร้อยห้าสิบเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบ Litecoin เนาะโอเค อันนี้แม่นวิธีการกดลิงก์เนาะเชิญเพื่อนเนาะจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าว่าเพื่อนลิ้นอ่าเว็บไซต์นี้เนาะไปเบิ่งวิธีการหาเงินแบบที่สองเนาะกดสามขีดเลยเก้าอ่าตัวนี้แม่น short link เนาะทุกคนเนาะหนึ่งร้อยสิบเลยมันให้หลายเนาะนี่เลยทุกคน short link อ่านี่เลยเฮาเบิ่งเฮาเบิ่งเฮาจะได้ห้าร้อยห้าสิบเนาะช็อตนี้ถือว่าหลายสุดละช็อตนี้น้อยสุดน้อยสุดลงมาฮอดห้าร้อยเนาะสองร้อยเนาะโอเคน้อยสุดแม่นสองร้อยเนาะมีแต่ว่าเฮาเข้ากดมากดลิงก์เราจะได้อ่า short link แก้ short link เราจะได้เหรียญเนาะโอเคไปเบิ่งตัวอื่นเลยเนาะอ่า พี ที ซี Ad เบิ่งเว็บไซต์เนาะสิบสองอันนี้มันเบิ่งสิบสองเว็บเนาะโอเคตัวนี้มันให้สองร้อยห้าสิบเนาะเบิ่งห้าวินาทีเบิ่งจนเบิดเลยทุกคนห้าวินาทีแป๊บเดียวโอเคไปตัวอื่นเลยเนาะตัวนี้แม่น offer เนาะ offer แม่นอ่าเฮ็ดแบบสำรวจแบบสอบถามเนาะอันนี้ข้อยบ่ถนัดลอตเตอรี่ข้อยก็บ่แนะนำเนาะโอเคอ่า Faucet เนาะเข้าเบิ่ง Faucet ดีกว่า Faucet ก็คือวิธีการอ่ากดเหรียญเนาะคือขั้นต้นที่ข้อยเว้าทำอิฐเลยถ้าเราได้อ่าเลข number เท่าใดเราก็จะได้อ่าคะแนนสำคัญเนาะคะแนนรับรางวัลสำคัญโอเค โอเคนะทุกคนเนาะ วิธีใส่อ่ากระเป๋าเนาะไปเบิ่งกันเลย วิธีใส่กระเป๋าเนาะแตะเข้ามาที่สามขีดนะทุกคนสามขีดนี้ แล้วกดคำว่า more เนาะเราจะเลื่อนมา account setting เนาะตั้งอยู่นี่เลย แล้วเราเลื่อนลงมาเนาะนี่เลยทุกคนอ่าเราใส่มันบอกให้ใส่กระเป๋า Faucetpay เนาะมีแต่กระเป๋า Faucetpay เท่านั้นนะทุกคนที่สามารถถอนได้ โอเค ใส่ลิงก์กระเป๋า Faucetpay โอเคเนาะมีแต่ส่ำนี้แหละทุกคน ถ้าเราสิเปลี่ยนรหัสก็เปลี่ยนเนาะ อัปเดต password โอเค วิธีการไปเอากระเป๋าอ่า Faucetpay ไปเบิ่งกันเลยเนาะวิธีการเอากระเป๋าอ่าเหรียญ Litecoin เนาะอยู่กระเป๋า Faucetpay แตะเข้ามาเลยเราแตะอ่ากระเป๋าแล้วปุ๊บเราแตะเข้าหัวคนนี้เนาะแล้วกดคำว่า deposit หรือ withdraw เนาะแล้วกดเหรียญ Litecoin เนาะตัวนี้เลย Litecoin เฮาขีดสามขีดเนาะแล้วกดคำว่า deposit เนาะแล้วก็กดคำว่าคัดลอกอยู่นี่เนาะอยู่แจนี้เลยโอเคแล้วเข้าไปเว็บเลยเนาะทุกคน หลังจากเราอ่า copy address ของกระเป๋า Litecoin มาจากกระเป๋า Faucetpay เนาะมีแต่อ่าวางอยู่นี่เลยเนาะโอเค ตัวนี้แม่น password ที่เราตั้งทำอิฐเนาะที่เราตั้งอัน login เข้ามาเนาะโอเค หลังจากนั้นเราก็อัปเดตเลยเนาะโอเคนะทุกคน มันจะบอกว่า sub อ่า success อ่าสำเร็จเนาะในในการเปลี่ยนแปลงอ่าลิงก์ที่เราถอนเนาะลิงก์ address Litecoin เนาะเราผูกใส่อยู่นี่แล้วก็ใส่ password ที่เราตั้ง login เนาะแล้วก็อัปเดต แล้วก็เราสามารถถอนได้เนาะเงื่อนไขของการถอนเนาะก็คืออ่าต้องได้เคลมห้าสิบครั้งเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะห้าสิบครั้งสามารถถอนได้ ไปเบิ่งประวัติคนถอนก็ถอนได้ทุกคนเนาะ โอเค คลิปนี้ก็อ่าช่องของข้อยเฮ็ดเกี่ยวกับสายฟรีเท่านั้นบ่มีการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง ควรศึกษาให้ดี ก่อนที่ตัดสินใจลงทุนเนาะ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดคอมเมนต์ กดแชร์เนาะ เพื่อบ่ให้เพื่อบ่ให้พลาดคลิปต่อไป ขอขอบใจ บ๊ายบาย